คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม เจ็ดจะย่องคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ
Okay.
ก็แน่นอนนะมาอยู่กันในหน้าเกมแปลกแล้ว ไอ้แปลลูกทรพีนั่นเองนะ ก็งัดมัน 2-3 รอบแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็เสียเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนแนวเล่นกันบ้างดีกว่านะ ลองไม่ซื้ออะลองหาก็แล้วกัน แน่นอนนะครับว่าผมมาอยู่ในช่วงเวลาแจ็คพอตไทม์เหมือนเดิมนะ ในรอบเสร็จสายนะครับ นี่ ในกลุ่มก็ประมาณนี้ นี่ไงเห็นคนนี้ได้ไง โอ้โหก็เลยเอาบ้างนะ ลองแปะอะลองเชื่อใจผมเป็นคนแจ้งเข้าไปนะครับ ก็คือ 10 โมงถึง 11 โมง 5 นาทีนะ ก็มี 2-3 ค่ายนะครับผม อ่ะ joker PP แล้วก็ PG นะ ในกลุ่มก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับผมโอ้โหสาวถ้ำนี่ยัง เอ้ย เอากับมัน อ่ะพอ สำหรับรอบนี้มาดูกันแปะจะฮอลพีหรือเปล่า ไปครับผม ลุย มาครับ ทุนที่ 1,000 นะ 1,093 บาท bet ยี่
Okay.
มาทุกทีเราจะซื้อ bet 8นะครับ รอบนี้เราจะมา หาฟรีนะ หาฟรีก่อน ลองเปลี่ยนแนวเล่นก่อนนะครับ สงสัยซื้อบ่อย สวย KJ โอ้โหได้ชิง มาดี ยังไง 125ยังไงจ๊ะ ต้องพูดเพราะๆหน่อยเหรอ ยังไง ต้องคุยด้วยดีๆอย่างนี้ป่ะ โอ้ เอาแล้วแปะ โอเค ชิง อุ้ยแดงยังได้ซองแดงนะ มาครับเทอร์โบ ชิงไหมโอ้ อันนะ สองแดงมาสวย KA โอ้โหเฮ้ยอะไรวะ เริ่มละเริ่มศักดิ์สิทธิ์หน่อยๆนะแต่ไม่แบบศักดิ์สิทธิ์เวอร์ ขอได้เป็นบางอัน อุ้ยดียังไง เคสวยมามีวาย อะไร ได้คิวนะ อุ้ย scatter ขอเหอะลงมานะอุ้ย เอาดิมา เข้าไว เอาไม่เยอะนะ เพราะมันเข้าเองนะครับอย่าเสี่ยงเยอะ อุ้ยดีดี ซีดเลย มา8คูณ12
Okay.
มากน้อยก็คือกำไรนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อนะ แถมหมุนผ่านด้วย220 เอ้ย240 เจมาสวย288อุ้ยแพ้นอนไอ้เหี้ย ยังไง 1,500 1,500พี่ว่าไงมา เอาดิ1,956 บาท มันต้องแบบนี้ นะแต่ยังพูดอะไรเยอะไม่ได้เดี๋ยว กลัวเล่นไปเล่นไปมันนำมาดูดคืนนะครับ ยังไงแปะ อู้เสียดายประทัดหาย 2,436 บาท
Wow.
เอาดิ มา ให้มันได้อย่างนี้10สวยมาขอเจ เจปาเคอะไรอ่ะโอ้โห เฮ้ย โอ้โหเต็มกระดาน 10A เอาละเริ่มไม่ศักดิ์สิทธิ์แล้วนะ <laughs> เริ่มไม่โบ๊ะบะ โอเค สองแดงมา โอ้ ซื้อแม่งมา ขอไม่เยอะ ขอดีๆ เพราะว่าไม้แรกเราไม่ได้ซื้อนะ เราหาไปแล้ว ฉะนั้นไม้ที่สองเราซื้อได้นะครับ ยังไง อุ้ยสวย ดี โอเค14 คูณ 12
Okay.
เบ็ดสูงด้วยแหละไม่กล้าเสี่ยง โอ้กริบ โอ้โห ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย J K มา สวย A 10อุ้ยชิงกูขอชิง ไอ้เหี้ยชิง2,600เฮ้ย เอาดิ เฮ้ย 3,000 บาทเป๊ะเป๊ะ เอาเพราะว่า โคตรสวยชิงเต็มกระดาน ยังไง คิว โอ้ เจได้นะ JK A10 สองแดงว่ะ เอา936 บาท ยังไง อย่าว่าวดิว่าวเยอะไม่ได้ นะ โอ้ย เฮ้ย ไม่ โอ้เจ เฮ้ย12 บาท 4,284 บาทนะครับ เอาดิ มา ให้ไม่ได้อย่างงี้บ้างแปะ ลองต่ออีกสักนิดนะ ความโลภเข้าสิง นิดนึงนิดนึง เพิ่มเบ็ดไป โอเค <laughs> ประทัด โอ้โห ยังไง ไอ้เหี้ยฝนตกอีกแล้ว โอ้โหซักผ้าไว้แล้วเนี่ยประทัด144ดี แต่ข้างนอกมันก็ไหลอยู่นะ ยังไง เดี๋ยวว่าจะลองซื้อแล้วกัน โคตรเสี่ยงไอ้เหี้ยซื้อไม้40หรอ หรือไปซื้อไม้20ดีฮะ ยังไง โอ้โห เยี่ยมโหด แปะ ยังไงดีไอ้หนุ่ม เงียบกริบ สวย ชิงไหมชิง10โอ้โห สบู่ดิ ปลาสวยครับ150มาอย่างนี้ซองแดง ซองแดงเหอะ <laughs> เฮ้ย ยากว่ะ เหมือนมันจะไม่ลงแล้วเหรอฮะไอฟรีเนี่ยโอ้โหสวยดอกนี้104 บาท ป่ะ 2,000 โอ้โห5 ตัว เชี่ยแล้วไง เอ้ย โอ้โห เฮ้ย ไอเวน โอ้ ไอสัตว์คิดจะตกดำมันก็ตกดำง่ายๆอย่างนี้เลยนะ โอ้โห 2,000 โอ้ย ไง โอ้โห ยังไม่พ้น8เลยอะ อะไรของมัน เคมา สวย ประทัด10มา ได้10อยู่มาดีมา417ไหลนอกมันก็ดีอยู่นะครับยิ่งเบ็ดแพงนะ ผมคิดว่าดีเลยแหละ ยังไง โอ้ย460ไอ้เหี้ยชิงมาดีมาก โอ้โหบอกเลยตานี้ชิงช่วยชีวิตนะ ชิงคือ the best ยังไง เอามา เอ สวย กูขอ scatter มาอัพอัพอู้แทงหัวสิง scatter เอ้ย ชอบรู้นี่ละ scatter เอ้ยเอ้ยโอ้โหอีหัวแปะ เชี่ยมา เริ่มนะไม่เล่นแล้ว <laughs> กระจกดำไม้นี้ อ่ะถึง 5,000 พอ นะ น่าจะถึงนะ500เองอ่ะเออสูงไว้ก็680โอเค จบเลยไม้นี้ นะ ไม่เอาละกลัวตาย ยังไง อุ้ยหัวสิง 1,100เอาดิ โอ้โห เอา 1,120 บาท
ว้าว
ยังไง เค อุ้ยมีวายเชื่อมได้เจอะ JQ สวย โอเคนะ <laughs> 2,880 บาทโอ้โหฟรีช่วยชีวิต ไง วาวยับ โอเคนะครับพอเลิกแล้ว โอ้ ไม่น่าพลาด ไม่น่าพลาดตรง เบ็ด40นะที่เราไปซื้อแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราแก้คืนได้นะ โอ้แปลกกว่าจะให้เล่นไปต้องเท่าไหร่อ่ะ 2-3 รอบนะครับ อ่ะเอาไว้เท่านี้ พกทุนมาที่เท่าไหร่ 1,000 นะครับ ตอนนี้มี 7,200 ก็ ตีเป็นเลขกลมๆก็ 6,000 นะครับพอแล้วนะ โอ้แต่เป็นครั้งแรกนะที่ขึ้น bet สูงนะครับ ที่มาเล่น bet สูงทุกทีผมจะซื้อ bet 8นะ แต่ว่าช่วงนี้มันซื้อไม่ได้เลยก็เลยเปลี่ยนแนวเล่นบ้างนะครับ ก่อนจากแล้วกันผมฝากกลุ่มไว้หน่อยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่สนใจอยากเข้าร่วมกลุ่มแจ็คพอตไทม์นะครับผม ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะ เป็นคอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดเอาไว้ แล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้ว ผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ